วรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา
โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนจำนวน 3,649 คน ครูและบุคลากรจำนวน 252 คน ซึ่งเราพร้อมที่จะเปิดเรียนในวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 นี้ ซึ่งโรงเรียนเองก็ได้เตรียมความพร้อม ในทุกๆด้าน ในด้านกายภาพ เราก็ได้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็น 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มข้น เพื่อรองรับการเปิดเทอมของนักเรียน นอกจากนั้นโรงเรียนเองก็ได้มีการประสาน กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขจังหวัดสงขลา เทศบาลนครสงขลา ผู้ประกอบการรถรับจ้าง รถรับส่งนักเรียน ตลอดจนถึง ผู้จำหน่ายอาหารบริเวณรอบโรงเรียนและในโรงเรียน เพื่อรองรับการมาเรียนของลูกๆนักเรียน โรงเรียนได้มีการจัดประชุมคุณครูและบุคลากร เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ ในมาตรการต่างๆ ตลอดจนถึงโรงเรียนมีการประเมินตามแบบประเมินไทยสต็อปโควิดพลัส และที่สำคัญ คณะครูบุคลากรและก็ลูกๆนักเรียน ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 เกือบ 100%
โรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา องค์กรคุณภาพและความสุข พร้อมต้อนรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ภายใต้มาตรการ 667 มาตรการหลัก เสริม เติมเข้มข้น เริ่มต้นตั้งแต่การคัดกรองนักเรียน บริเวณประตูทางเข้า โดยมีการวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เมื่อนักเรียนเดินทางมาถึงบริเวณอาคารเรียน ยังมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ อ่างล้างมือพร้อมสบู่ล้างมือก่อนขึ้นอาคารเรียน บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนมีความยืดหยุ่น มีการจัดห้องเรียนที่เปิดที่มีอากาศถ่ายเท จัดที่นั่งโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ครูและนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดการจัดการเรียนการสอน ในช่วงเวลาการพักรับประทานอาหารกลางวัน จะจัดช่วงเวลาของนักเรียนชั้นม.ต้น และม.ปลาย โดยมีการรักษาระยะห่างระหว่างที่นั่ง จัดบรรยากาศโรงอาหารให้ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย และรณรงค์ให้นักเรียนนำอาหารจากที่บ้านมารับประทานเพื่อเลี่ยงความแออัด บรรยากาศการเรียนการสอนด้านกีฬา โรงเรียนมีมาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัด โดยผู้เรียนสวมหน้ากากอนามัย จัดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และมีจุดบริการเจลล้างมือแอลกอฮอล์หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมการเรียน การจัดบรรยากาศห้องน้ำ มีจุดล้างมือก่อนและหลังใช้ห้องน้ำ จัดแบ่งพื้นที่ห้องน้ำบริเวณอาคารต่างๆ เพื่อลดและเลี่ยงความแออัดของนักเรียน สิ้นสุดที่บรรยากาศการกลับบ้านของนักเรียน โดยนักเรียนจะเดินผ่านอุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อก่อนกลับบ้าน และยังคงเว้นระยะห่างระหว่างกัน เราพร้อมแล้วที่จะเปิดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ด้วยมาตรการคุมเข้ม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจของผู้ปกครอง ชุมชน อีกทั้งเพื่อความปลอดภัยและความสุขของนักเรียนทุกคน
ท่านผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนวรนารีเฉลิมสงขลา ผมขอให้ความมั่นใจกับพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนว่าโรงเรียนวรนารีเฉลิมสงขลา มีความพร้อมในการเปิดเรียน แบบออนไซต์ให้นักเรียนทุกคนมาโรงเรียน ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ วันนี้โรงเรียนได้เตรียมสถานที่เตรียมบุคคลและดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาเพื่อให้นักเรียนมาโรงเรียนได้ด้วยความปลอดภัยครับ
ส่งเสริมคุณค่าและศักดิ์ศรี บุคลิกงามสง่าเปี่ยมไมตรี รู้หน้าที่รู้คิดพิจารณา สวยอ่อนหวานเพียบพร้อมทันสมัย มีน้ำใจดวงจิตคิดอาสา สร้างงานสู่ชุมชนด้วยศรัทธา ปรารถนา
โรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกๆนักเรียน จะได้มาเรียนรู้ ที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขครับ
ค่ากว่าทรัพย์สิน วชยิ่งใหญ่ในธรณิน ยนยินกึกก้องปัทภี